Walk One Day ทดลองเป็นหน่วยงานเชฟจะเป็นยังไงบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ
ครับ
อยากมาเป็น
ครับ
เชฟครับผม
อะไรอารยธรรมโบราณเหรอใช่ไหม
เชฟใหม่เหรอ
ใช่ครับเชฟใหม่ครับผมไปหัด
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ชี้ผิดชี้ผิดชี้ผิด
หัดเสียบลูกชิ้น
ขอโทษครับขอโทษครับ
มาแล้วครับ
อันดับแรกนะครับชื่ออะไรครับเนี่ยเชฟใหม่
ผมชื่อถุงครับ
ไปสิไปสิ
คุณถุง
ใช่
อันดับแรกคุณถุงน่าจะต้องไปเอาวงเอาวอ ก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลอง เออสวัสดีครับแนะนำตัว
นะฮะครับ
ครับผม
หน่อยครับ
ชื่อเชฟถุงครับ
นะฮะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ
ยินดีที่ได้
ถุงอะไร
นะ
รู้จัก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้จ้ะครับสวัสดีครับ
ถุงผ้าถุงพลาสติกหรือถุงอะไรครับ
ถุงกับแกบครับ
หนูก็แก้
โอเคครับ
ไม่ได้นะคะแบบนี้มัน มันเป็นมลพิษ
นะครับผมผมต้อง
จะเป็นถุงนี่ครับถุงที่สนับสนุน ชาวใต้อะครับ
ยังไงนะครับ ถุงชาวใต้
ถุงยาง
ถุงละอืมพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
มา
เย่เย่เย่อันดับแรกครับมีรถฟาร์มหรือยังเอ้าไม่ใช่เต้นสิพี่อะไรอ่ะ
อ่ะรถฟาร์มเหรอ รถฟาร์มไม่มีแล้วครับ
พี่ต้องมีรถฟาร์มก่อนแล้วพี่ก็ต้องไปฟาร์ม
รถฟาร์ม การทำข้าวผัดกุ้ง เราต้องไปฟาร์มสาหร่าย แล้วนำไป process เป็นสาหร่ายแพ็ค หลังจากนั้นเราไปฟาร์มข้าว และ process เป็นข้าวแพ็ค แล้วนำมา craft เป็นข้าวผัดกุ้ง ที่กาลาดเหลืองตรงร้านอาหารของเชฟ
ไปไม่เป็นไร
ไปซื้อรถยัง
รถ
ซื้อรถยัง
ซื้อรถพาพี่ไปซื้อรถก่อน
นะครับ
อ่ะ
ต้องเสียตังค์ไหมครับซื้อรถ
ไม่เป็นไรอนุญาตให้ใส่ชุดนั้นไป
ต้องเสียเงินไหมครับ
มีมีแต่มีแต่ในตัวหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เสียแค่ห้าร้อยซื้อได้เลย
ห้าร้อยผมมีอยู่ร้อยแปดแปดครับ ผมขอ <laughs> ขอเงินได้ไหมครับ ผมมีอยู่ร้อยแปดสิบแปดครับ ทั้งตัว
ยังไปกับพี่เขาเลยก็ได้นะ
มาก็มา
รถคันเดียวกันเลยก็ได้ พี่ถุงหนูฝากเจมินด้วยนะ
ได้เลยครับผมจะดูแลอย่างดีเลย
โอเคพี่หนูฝากพี่
โอ้แปลก
ดูแลใครวะ
ด้วย
ๆอะไรนะ
นี่ใครต้องดูแลใครครับเนี่ย
ฟาร์มสักนิดนึงก็ได้ฟาร์มสักนิดนึงแล้วมารอขายก็ได้
เอา เอาเราไปแต่ง เอาเราไปแต่งเราไปเอาเราไปแต่งก่อน แบบ
เสียเงินเสียเงินไหมครับ
มาคนละสามจุดไปเลย
แต่งมันอะ
เสียนิดเดียวเสียนิดเดียว
โอเค
ไม่ไม่ถึงร้อย
อุ้ยรถเร็วจังอ่ะ ก็คือ คนคนสั่งออเดอร์นี่คือรอไม่นานถูกไหมครับรถเร็วขนาดนี้เออ ผมลืม ไป แล้วมีแค่เชฟเหรอครับที่ที่ทำพวกนี้ที่ทำแบบว่าเก็บไอ้เนี่ย
ประชาชนก็มีครับมันมีบางทีก็มีประชาชนมันตามขายเคียง
มีมี
ของ
ผมรู้ละ คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงขายไหมครับ ขาย ขาย ขายไอ สาหร่ายทอดไหมครับเมื่อกี้
หาหลายทอด
ขายขายขายบอกครับ ฮะ ขอบคุณครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อเขาให้เขามาทำเฟซมั้ง
โอเคผมครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว เก็บไวมากเรียบร้อย สองร้อยอุ้ยสองร้อยกิโลเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เออน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับศูนย์จุดห้าไหม
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งอ๋อ หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วกลับไปร้านอาหารเพื่อครับข้าวผัดกุ้งกัน จริงรถรถมันขับยากอยู่นะเนี่ย
ไปดูเองขับขึ้นเขาดิ
อะไรนะครับ
ดูเองขับขึ้นเขาดี ทางดีๆก็มีไม่ไป
ทางที่ดีคือทางตรงครับ เหมือนรถจะพังครับเนี่ย เออ แต่ผมว่ารถคันนี้พังพังง่ายไปนะ
เองขับเดี๋ยวจะไม่พังได้ไง อันนี้โต๊ะโต๊ะขับข้าว
อ๋อตัวครับข้าว สองพันห้าใช่ไหมครับ ก็คือมีแค่ข้าวผัดถูกไหมครับ
อันนี้ก็จุดแวะเข้าออกเวรเผื่อไปทำธุระข้างนอกอย่างเงี้ย
อะไรนะครับอันนี้คือ
จุดเข้าออกเวรเผื่อจะไป ทำธุระส่วนตัวข้างนอกอ่ะ
นี่จะเข้าคิวขายด้วยใช่ไหม
เข้าครับเข้า
คันเร่งเลยได้ไหม
เออถ้าจะเข้าคิวขายต้องใส่หมวก ไอ้สูงๆแบบนั้นหมวกเชฟ
ต้องไปซื้อใช่ไหมครับซื้อซื้อจากไหนครับ
ไม่ที่เอาในตู้ไงเราได้หยิบมาหรือเปล่า
ยังครับเดี๋ยวผมไปหยิบ
โอเค
โอเคเรียบร้อยผมได้มาละ
โอเค แล้วก็ใส่หมวกเลย
เนี่ยก็ไปยืนไปยืนรอคิวเลย
สิบจานถ้วน
โอ้โห เยอะเชีย
จะจะพาตากลับไปด้วยได้ไหมเนี่ยฮัลโหลสวัสดีค่ะกาลาดกลางน่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ คนเสียชีวิตน่าจะเป็น
นี่น้องดูนี่
อันนี้นะคะอันนี้เป็น
ตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้ตัวนี้
อันนี้เป็น option เสริมของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีนวด
ว่านวดแปลกๆนวดแปลกๆกูเห็นลำแล้วกูวิ่งก่อน
มีพี่กวางมาเพิ่ม
มาแล้วไม่ใช่ครับไม่ใช่กวาง
เป็นไรอ่ะ
แมวครับ
ฮะ
แมว
แมว
แมวเรนเดียร์ครับเหมียว ยี่สิบเก้า โอ้โห
เฮ้ยช้าเลยนะ บริหารเอวบริหารเอว โอ้จอร์จมันยอดมากเลย
แต่ละท่า
เอ้ยปลาขาดน้
ปลาสั่น
เอาตรงๆนะปลาไก่แฮมทาโร่กูภาพที่ออกมามันดูไม่ดีเท่าไหร่เลยเพื่อน
กูขี่ปลาไงเนี่ย กูขี่ปลาอยู่ดุ้มดุ้มดุ้ม
แฮม แฮมตัวใหญ่ดีนะ
ก็ได้บอกปลาไม่ต้องกิน
อย่างนี้ ผมมีเกมให้เล่น ถ้าเกิดทายถูกว่าผมเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมแถมให้เลย
ให้ผมทายใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ลองทายดูก่อนลองทายดู
ก็ลอกแล้วกัน
เฮ้ยใกล้เคียงพี่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อะไรอ่ะพี่
ซันซันต้าขี่มีเขาจมูกแดง
กระลอกไง
ๆอืมซันต้าขี่อ่ะซันต้าขี่อ่ะ หรือน้ำตาล
ไม่ใช่กระลอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึง
หมาลากเนื้อเอ้ยหมาหมาลาก
เอาคนนี้ชนเหรอ
ผิดผมเฉลยแล้วกันแมว
โอ้โห
แมวเรนเดียร์
คำถามยากมากเลยครับ
อืม ขอบคุณครับ
ครับ
จานดีครับเหมียว
มันตกกระบอก ไม่ครับ
จานหนึ่งใช่ไหม
อันละสี่พันครับคุณลูกค้าเอากี่จานดี
เอาเอาห้าจานครับ
ห้าจานสี่พัน โอเคสี่หมื่นพอดีครับ
แปลกแล้วพี่
ห้าจานสองหมื่น
สองหมื่นครับ
ไหนกระดึ๊บไม่ดิ
ขอบคุณครับไปแล้วครับเจอกัน
อ่าตังครับตังตังตัง นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ายัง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 
กระดึ๊บไม่ดิ
ครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อข้าวไหม
ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ
ขอบคุณไม่ใช่ไม่ใช่บทผมบทผมขอบคุณที่ใช้บริการครับแล้วแมงสาบด้วยความหิวแมงสาบก็เดินไปเรื่อยๆเจอสิงโตกับหนูกำลังเล่นกันอยู่
เจออะไรนะ
สิงโตกับหนู
เอาสิงโตกับหนู
ใช่กำลังเล่นกัน
ล้มเลยนะเกีย
ด้วยการเอาหนูเข้าในปาก
อ๋อเขาเล่นกันหยอกล้อกัน
ใช่
ไงต่อเหรอ
แมงสาบก็เข้าไปถามว่ามีอาหารไหม สิงโตด้วยแบบว่าด้วยความโมโหมันก็คำรามใส่เอ
อ๋อ ไงต่อ
โอ้ตกใจเลยจังหวะเมื่อกี้
แมงสาบก็เลยกลัวก็เลย
ไอ้หนูกลัวแล้วเมื่อกี้น่ะ
แล้วก็แล้วก็เดินไปที่แม่น้ำ แล้วก็ชะโงกชะโงกดู ก็ตกลงไปในแม่น้ำบุ๋ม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 
ไม่
ไปเจอ
สิบกล่องก็ไม่หายอ่ะ
ไปเจอไปเจอเทวดา
ไหมครับ
ไปเจอเทวดา
พี่เชื่อแล้วพี่เป็นคนไทยอ่ะ
ตองตองขายข้าว
ไปเจอเทวดากำลัง รับขวานอยู่ขวานเงินกับขวานทอง
พี่นมพี่นมไข่ไข่ไข่พี่ผู้หญิงคนนี้หน่อยพี่นมไข่พี่ผู้หญิงก่อน ผู้หญิงทางนี้พี่
กี่จานครับ
เจ็ดจานขอบคุณค่ะ
เทวดาก็ถามว่า เอาขวานเงินหรือขวานทอง
หมื่นแปดครับเจ็ดจาน
สองหมื่นแปดครับ
ถามใครแล้วนะหนูลืม
ถามแมงสาบ
เอาถามแมงสาบพอ
ใช่แมงสาบก็บอกว่าไม่เอาฉันจะกินข้าวฉันหิวมาก
อ่า อ่า แล้วมันทำไงต่อเหรอ
ด้วยความที่แบบว่าให้เลือกแล้วไม่พอใจเทวดาก็เลยก็เลยโมโหปาขวานใส่ แต่ว่าแมงสาบวิ่งทันวิ่งเร็วมากก็เลยพยายาม
แมงสาบวิ่งเร็วมาก
ใช่
มันมันไม่บินเหรอ
มันวิ่งก่อน
อ๋อมันวิ่งก่อน
ใช่มันวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่ม
บินไม่แข็งเปล่า
บินบินบินออกจากแม่น้ำ
มันตัวโตไม่เต็มวัยเหมือนหนูอะดิ
ใช่
พี่ตุ่มพี่ตุ่มคนไทยแท้ว่ะ
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
ยังไม่จบเลย
ไม่ว่าพี่เขาเลยก็เนี่ยอยู่บ้านข้างกับบอยพระจันทร์ไง
ไอ้บอกว่าพูดไปเรื่อยๆไง
หรือจะเอาฟังเรื่องอื่นหรือเปล่าล่ะ
เรื่องอื่นเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบแล้วต่อเลยต่อต่อเดินไปเรื่อยๆแล้วไงต่อนะ
ฮะ ไปเรื่อยๆก็ไปเจอไปเจอบ้านของลิง
เจอบ้านของลิงอ่ะไงต่อ
ใช่
ลิงมีสามหลังหลังแรก
แต่ลิงอ่ะลิงมีอยู่สามตัวกับบ้านสามหลังหลังแรกทำด้วยกองฟาง หลังที่สองทำด้วยไม้หลังที่สามทำด้วยอิฐ
พี่เมื่อไหร่
พี่พี่พี่ขายพี่ขายข้าวก่อนพี่ขายข้าวก่อนสิบจานพี่
ผมขายใช่ไหม
ได้
ผมมีห้า
เดี๋ยวหนูเพิ่มให้
พี่มีข้าวเลยพี่ไม่แมงสาบกินตั้งแต่แรกอ่ะ
ครับ
หนึ่งนะคะ
อยากให้เข้ามาสมัครกันครับมาลองดูก็ได้แบบ ถ้าใครที่เหมาะกับการฟาร์มการขายการพูดอย่างเงี้ย มาเลยครับเชฟมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอ่ะเป็นหน่วยงานที่ชิวๆหน่วยงานหนึ่ง